สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ แล้วก็กระเด็น
โดนเลยแขกไปตัดข้างล่างนะ
เจ็บเป็นหนักเลย ฮะ
ข้างล่างดีกว่า มีอะไรขี้ดินเลยไปเอาไข่ฟองไม้แค่อะไรไป
น้อมือใครควงอยู่ไหน
นั่นอยู่บนเกะรถนั่นแหละ
ฮะ เกียร์รถไหน
เดี๋ยวไปอยู่นี่นั่นน่ะบนนั่นน่ะนั่น
หมอ
ลืมล้างเลย
ไหนว่าล้างแล้ว รถเลยนานจัง
เดี๋ยวตัดโซ่ก่อนนะเนี่ย ช่วงนี้ก็ปีใหม่นะ <laughs> ถ่ายลงวันละคลิปวันละคลิป ว่าจะไปซื้ออะไรเอานู่นเอานี่ไปทำก็ ร้านปิดแล้วนะ ช่วงนี้นะ
หยุดปีใหม่
ก็พยายามทำเรื่อยๆทำคลิปก็หัดทำเรื่อยๆนะ
มาอีกแล้วนางงาม
ลบ
อ่ะ โอ้เล่นแรงแต่ โดนซ้ายบอกเลยพี่
สวัสดีจ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะเสร็จหมดแล้วเหรอตัด
เสร็จแล้วใบเทค <laughs> ก่อน
ไปจุ
โอ้คอนหักแล้ว
คอนปอนเลย
หักเลย ไม่ได้เชื่อม เหล็กมันบาง
ถ้ากระเด็นมาโดนพี่ไง
นี่หลุดแล้วชิ้นส่วนหนึ่ง ไปตัดโซ่
บ๊ายบาย
ต้องบายบายลูกสาว
อุ้ยสะเดามันจะบานแล้วอ่ะ
<laughs> ได้
ต้องเก็บไว้เลย
บ้า
ไม่งั้นไม่ได้หรอก
มันก็เหี่ยว
เด็ดได้ดิเรา
แช่แข็งเลย
มันจะบานแล้วด้วย
แล้วมันก็นั่นหมด
สะเดาสะเดา
บ๊ายบายพ่อจ๋า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ก็ตังตัง แต่
สมารุ
สมาเยอะ เก็บของก่อน
กระเด็นแน่นอนเลย
เรียนฝั่งไหน อืม
ตัดยากเลยนะ หัวมันบานนะหัวนี่มันบานนะ
ตัดยังไง ตัดเทียบไป อายุโอ้ ไม่ลูกอย่างนี้
อืม
โอ้จ้องอันนี้ไปมาตามันมองไม่เห็นเนาะมันมืด เสร็จแล้วนะ
มาเคาะดูก่อน เคาะดูก่อนมันกลัวมันโดนคอโซ่
ข้อความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ย
โอ้ย
ต้องตัดเพิ่มอ่ะ
ตัดอีก
ตัดทั้งหมดเลยไงหรือว่าอะไร โอ้ยโอ้ย
อืม น่าจะได้แล้วนะ ทุบ
ฮะ ได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
ทำไมต้องมั้ง หาอะไร
หาของกิน
<laughs>
โอ้ตัวที ของใจของผิดประเภท ใจของผิดประเภทนะ
ทำยังไง โอ้ย
ค้อนก็จะหักแล้ว ยังไม่ทันได้เชื่อม <laughs> ออกไหมเนาะ
เอา ออกด้วยล่ะออกไหม
ยี่ออก
<laughs>
เสียวกระเด็นเข้าตาด้วย
ได้ไหม
ออกไหมออกเตอร์เนาะ
เขาบอกว่าอ๋อ
จะไม่แรงมายกหน่อยไหมกลัวมันหนีบ
แม่แดงที่นั่นได้ไหม โอ้อยู่หน้าคอน
โอ้ไฟแลบอีกแล้ว อือหือ
แล้วก็มือเจ้าของเอง
อือหือ
ไม่ออกทำไมไฟจะกระจายอย่าง
ออกนะมันออกอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่แรงมายกก่อนจักหน่อย นี่เลย
ไหนยกตรงไหน เจ้าไหนไม่แรงอันใหญ่ ใช้ได้ไหมอันใหญ่
จะได้
ทดลองใช้ดูยัง
ลองใช้ดูแล้ว
สนอมไหม
ไอ้มันวิ่งว่ะ
ฮะ ยกขึ้นมันก็ยกขึ้นอะไรลูกพี่
นี่อันใหญ่อันใหญ่ พี่น้องอันใหญ่เลย
ได้ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยบ่
นี่ อันกระปุกลุก
เหมือนคนถือ
ยี่หนาวนะมัน
สีแดงๆเหมือนกันนี่
เพิ่งซื้อมานะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะ ไม่แรงไม่แรง โอ้ได้แค่นี้บอก กระปุกลุกดีแท้
แค่เนี้ย
เอาขึ้นได้เอาลงไม่ได้
แต่ไอ้เนี่ยลงได้ไง
ลงได้แล้วเอาไม่แรงนั้นกดเลยเหรอ
บ่ได้เอาคอนปอนทุบเลยมาพลู ปล่อยแล้วมั้งลูกพี่
มา หาเหล็กมาตอกก่อน
นี่ ตัวตอกมันอยู่ไหนล่ะ ด้ามตอกมัน
นี่ด้ามแข็ง ด้ามแข็งนะจ๊ะนะจ๊ะ คอนก็จะหัก
คอนกระเด็นโดนหัวเจ้าของ ชน
เสียงเหมือนรวมๆนะ
ออกไปล่ะ
เสียงเหมือนจะออกนะ
ต้องฝั่งนี้ยายมันจะได้ไม่ชนมือตรงนู้น เคาะจากฝั่งเนี้ยยืนฝั่งเนี้ย
ไหน
ยืนฝั่งนี้คนยืนฝั่งนี้
เรานะไม่ถนัดอ่ะดิ
นั่นก็ชนมือเดี๋ยวลูกพี่ ไปแล้วไหม ไปไหม
มา อยู่นะ หนีบมืออีก
ก็บอกว่ามันหนีมือทางนั้น ไปบ่
มา
ถ้ายืนฝั่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวตัดตรงนี้มันแน่น
จะถอดโซ่แล้วทำอะไรอีก ถอดโซ่ไว้ก่อนเหรอ
อืม
ช่วงนี้ทำวันละนิดเหรอ
วันละนิดวันละนิด
<laughs> แต่ติดนู่นติดนี่ แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ก็ติดลูกอีกแข่งกีฬา
อืม
วันนี้ก็ลูกแข่งกีฬาก็ติดเพิ่งจะเสร็จ
แน่นหรือกลางหรือเปล่า ว้าปวดเอว ปิดลมด้วยเจ๊เขียว
อ๋อ เดี๋ยวค่อยปิดได้ไหมอ่ะ รีบมือเจ้าของแหละหนู
อืม
ออกไหม
ไม่รู้จะหลุดไหมเนี่ย
โอ้ no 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 no
นี่ เนาะ คอนจะหักแล้ว
ใจเย็น <laughs> ใจค้อนจะหักก่อนโซ่จะหลุดเหรอ หลุดไหม
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ค้อนจะไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ยืนฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวค้อนหักไปกระเด็นใส่
เดี๋ยวค้อนใหญ่มาก็ได้
<laughs>
แบบค้อนใหญ่มาก่อน
เดี๋ยวเราให้เซียนไปเอาค้อนใหญ่มาก่อนนะคะ
โอ้มาแล้วค้อน โอ้ย
<laughs>
อุ้
อืม
ยยะ อุ้ยยะ อุ้ยยะ โอ้
หลุดไหม
หลุดเลย ทางนี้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 
ไปกระเด็นหาคน
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ว้าตีไม่ถนัด ปิดฝั่งนี้บ้างคราวนี้
อีกนิดเดียว
โอ้
ออกไหม นิดเดียวเอง
ตีฝั่งนี้แหละ
อันนิดเดียว
ตีฝั่งนี้ฝั่งนี้หลุดแล้ว เหนื่อยก่อนนะครับ เหนื่อยมากเลย
ออกกำลังกายจะได้ลดหุ่น เจ้าหนูโอ๊ยตกใจ <laughs> หลุดแล้วค่ะ หลุดแล้วค่ะ กว่าจะหลุด เล่นซะเอาค้อนน้อยเกือบ หัก
อีมันหักแต่แรก
เหลือแต่ขามัน
<laughs>
ครับ
เหลือแต่ขามันนี่
ครับผม
โอ้
FC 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 มาจากดาวอังคาร
โอ้
เก็บสะเดาบ่ลุง
เราไป ลวก ในวันปลาได้อะ
โอ้หวาน
หวานไม่ได้เลย
ก็หวานแค่นั้นแหละที่เราหวานกันนั่นแหละ
แค่นั้นเหรอไม่ได้ไปอีกเหรอ
ไม่ได้ไปอีกระเบยก่อน
โอ้
วันนี้ก็ไม่ได้ไป
สระมันลึกเนาะ สระมันลึกก็เหนื่อยก่อน ยังไงนะ
ลักกึบกึบเลย
ไอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เฮ้ย เวทแบบดูได้
อ่ะตอนนี้ก็ไม่ขมหรอกลุง ตอนนี้ก็อร่อยไม่ขม
ตัวนี้มันสูง
โอ้ย โอ้ยแม่บ้านไปเหอะที่ป่วยเจ้าเด็ดไปตาเล่งนะบาท
ดูดิ
ขอแทบนะ
ปูกับหลาน
<laughs>
ปูนี่มึนขนาดเจ้าเล่ห์นะ
เพราะแต่พลอยจะพาบานเนี่ย นัก
เอาต่อไปทำอะไรอีกสยันอุ้ยอุ้ยไฟ
ก็ไปเลย เดี๋ยวแกะเนี่ยก่อนแป๊บนึง โซ่ออก
จะทำอะไรต่อ
นะ
จะทำอะไรต่อ
แล้วถอดโซ่ออกเลยครับ เฮ้ย นี่เดี๋ยวไม่แรงเอาก่อนดิ หรือไม่แรงมันจะวิ่งมันเวลาถอดตัวนี้
มันจะวิ่งไปไหนล่ะเนาะ
วิ่งถอยหลังอ่ะวิ่ง ไม่แรงก็ไม่ลงอีกแล้ว
แต่งตัวเล็กกับโลกก็จ้ากล่างน้องดาว
ก็เยอะ
เดี๋ยวตอนเย็นต้องแซวแล้วว่าแพมเอง ได้ใครเองซ้อนท้ายกับใครทำไมแกแท้
ไม่แรงเนาะอัน
ย้อยนี่มือ เนี่ยนี่มือด้วย
น้องดีม
ไม่แรงมึงซื้อมาเมื่อเช้านะ
เพื่อน
คือไม่เนี่ยยี่ห้อนี่เนี่ย
น้องดีม
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยผมการไม่ออกนะ
น้องเฟเบิร์ดน้องเฟเบิร์ด
อะไรนะเอิญคิดว่าอะไรนะเมื่อเช้า
หาอะไรปูเล้งเนี่ย
อะไรนะ
ในพ่อเองไปไหน
ไอเอิญแกอ่านว่าอะไรนะเมื่อเช้าเขาอ่านว่าอะไรนะไอเราก็อ่านว่ากันสบายเนี่ย
ไอ้
ฮะ
มันอ่านว่าอะไรวะ
พูดกาเอ้ยพูดแต่คนไทยชอง
เกณฑ์เหรอ
ลุงยันนะลุงยันได้ไหมเนาะ
ฮะ
อ่ะ ต่อไปดึงโซ่ลง
ปั่นโซ่ลงโอ้ โอ้
ยะยะมีจิ้งจกอีกนะ
หนีบอีก
นี่ FC ไปแล้วคนหนึ่ง
FC
แต่เราโดนหลานด้วยยัน ยกเลยบ่
โอ้
ปัญจคองยกไหวเนาะ
นักอยู่
ปวดฟันเนาะ
หนีบอีกแล้ว
ได้เลย
น้อยจัดน้อยจัดนะ
ไปแล้ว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  ไปเลยไปเลย หนีบข้างล่าง เยอะ
เยอะๆนี่
มันนั่นนะไม่นั่นเลย เยอะ
โอ้แรงแรง
เจ้าตะกี้บ้าอะไรเอ้ย
โดนไม่เรียวยายพาเลย
<laughs> เอา
โอ้
ยกเลยค่ะนี่
ยกออกก่อนเลย ยกไม่ไหว
เก่งร้อย
ยกไม่ไหวเลยอีก
จะปวด ไม่ปวด
บอกคลิปยาวแน่นอนเลยครั้งนี้
คลิปยาวไม่ไปแล้ววันนั้นเขาก็ลงยาว
นะ
วันวานปลา
จ้าเอ จ้าเอ
ถ่ายลืมดูไงมันจะดูเองเกินเองสนุกเกินนะ
พ่อเองไปไหนอีกแล้ว
ถ่ายจนลืมดูเวลา
นั่นแหละ ไปเที่ยวเจ้า รถเดิน
กลางทั้งหมดเลยเหรอกลางเลยนะ
กางไว้ก่อน
มันจะไม่ชนในนั้นนี่จ้ะ
ไม่ถือ
ดอนเลย
ยกมือเดียวเลย
อาจจะลองดู
โอ้ยแข็งปกเลย
ยังใหม่อยู่เลย อ้าวต่อไปทำอะไรต่อจ๊ะ
นี่เด้นี่ หมุนนี่ดู
อ๋อ
<laughs> จะถอดลูกเลอร์แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอดลูกเลอร์เนาะ พรุ่งนี้ถอดลูกเลอร์นะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
ถ้ารู้แล้วพรุ่งนี้
ถอดพรุ่งนี้
ถอดตอนไหนอะพรุ่งนี้ติดกีฬาลูกเล่นกีฬาลูกแข่ง
ไปแข่งก็ไปแข่งเลยเดี๋ยวจะถอดคนเดียวก็ได้
ลูกเตะบอล
<laughs>
ไม่มีคนยืนกำกับเนาะต้องไปยืนกำกับ
เอ๊ะลูกนี้ไม่แตกนี่นะ
เอาลูกดีๆลงล่าง
ลูกนี้ก็ไม่แตกนะเนี่ยท่านผู้ชมดูสิ นี่ไม่แตกนะแต่แงบไปหมดแล้ว แต่ไม่แตกนะ โอ้ไม่เหลือ
ดูสภาพเลยเนี่ย
<laughs>
จะไม่แตกบ่
เกี่ยวได้โอ้ใช้ได้อีก500ไร่
ถึงนี่
จบแล้วหมดแล้ว หมดให้ดูแล้ว
อะไรกันนะ
ร้อน
อันวันนี้ก็แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้
ถอดโซ่
วันละคลิปวันละคลิป
พรุ่งนี้ก็
เอานี่
ถอดโซ่ถอดแล้วนะ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะว่าจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องส.เจริญพัฒนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นอนลงนอนลงนี่